สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วง Paknarin Beauty วันนี้นะคะพี่ภัคจะมารีวิวรองพื้นแบบซองออกใหม่ของ sis to sis แหละ พี่ภัคมั่นใจแหละว่าต้องเป็นออกใหม่นะคะ เพราะว่าพี่ภัคเนี่ยเข้าเซเว่นเกือบทุกวันไม่เคยเห็นเมื่อวันก่อนเข้าแล้วเห็นนะคะ มั่นใจเลยว่าออกใหม่อัปเดตอัปเดตเราอัปเดตแน่นอนเลยนะ นั่นก็คือตัวนี้เลยค่ะ sis to sis Hya Matte Foundation สีที่ภัคซื้อมานะคะ คือสี เอ็น สอง สำหรับผิวขาวเหลือง ต้องขอบอกตามตรงแหละว่าในเซเว่นนะพี่ภัคก็เห็นแค่สีนี้สีเดียวแล้วคิดว่าสีนี้น่าจะเหมาะกับสีผิวพี่ภัคก็เลยหยิบมาลองรีวิวให้ทุกคนได้ดูนะ เขาเขียนมาว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ Hyaluron Plumping Smooth Skin with Long Lasting Full Coverage อ่าเขาเคลมมาว่าอะไรเนี่ย เดี๋ยวพี่ภัคขออ่านคำเคลมของเขานิดนึงเนาะเขาบอกว่าเป็นนวัตกรรมขั้นสุดของรองพื้นผสานไฮยาลูรอนบริสุทธิ์ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็คอลลาเจนวิตามิน อี และ ซี บำรุงให้ผิวฟูเด้งดูเนียนเต่งตึงอย่างเป็นธรรมชาติ แล้วก็ปกปิดดีไม่ตกร่องคุมมันยาวนาน เดี๋ยวเราจะต้องได้ test กันนะคะ ว่าปกปิดดีไม่ตกร่องคุมมันยาวนานเนี่ย จริงไหมหน้าไม่หมองไม่ drop ระหว่างวันนะคะพร้อมให้ค่า เอส พี เอฟ มาที่ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวกด้วย ตัวนี้นะคะมาในปริมาณ ห้ากรัมแหละอะจะมาบีบกันพี่ภัคจะใช้อยู่แค่ประมาณนี้ก่อน สีเป็นแบบเออขาวเหลืองติงเหลืองมากๆ ออกเหลืองนะคะ เหลืองจริงๆนะคะหุยเนื้อรองพื้น นุ่มละมุนมากคือนุ่มๆลื่นๆเออให้ feel แบบไฮยาลูรอน นุ่มๆลื่นๆจริงๆอะนะคะ นี่ก็เป็นสีที่อยู่บนหน้าเรานะพี่ภัคว่าตัวนี้น่าจะใช้นิ้วมือเกลี่ยได้นะคะ ให้ดูก่อน อุ๊ยแห้งไวด้วยนะตัวนี้นะคือยังแถมไม่ทันเสร็จเลยอะคือแห้งแล้วไม่ต้องเซ็ตด้วยแป้งก็ได้นะตัวนี้นะพี่ภัคขอลองใช้ตัวนี้นะใช้ฟองน้ำไข่นะคะ ในการเกลี่ยดูว่าจะให้งานผิวที่ออกมาสวยกว่าใช้นิ้วไหมค่ะเพราะว่าพี่ภัคเป็นคนที่ไม่ค่อยถนัดใช้นิ้วเท่าไหร่แต่พี่ภัคขนาดพี่ภัคบอกว่าพี่ภัคเป็นคนไม่ค่อยถนัดใช้นิ้วเนี่ยพี่ภัคยังบอกเลยนะว่าตัวนี้ใช้นิ้วเกลี่ยได้นะคะ อุ้ย ก็ปกปิดนะ อันนี้คือครึ่งหน้านะคะที่ภัคเกลี่ยก็คือใช้ความเร็วในการเกลี่ยมากเวลาบีบรองพื้นใช้เนี่ยพี่ภัคว่า บีบแค่แบบพอประมาณแล้วก็พอสำหรับหนึ่งเกลี่ยแล้วก็จะเกลี่ยต่อก็บีบใหม่นะพี่ภัคว่างั้นดีกว่าเพราะว่าแห้งเร็วจริงๆ อันนี้คือครึ่งหน้านะคะจะเห็นได้ว่าหน้าของพี่ภัคก็ดูเนียนเรียบขึ้นดูเรียบร้อยขึ้นรอยแดงรอยกระรอยกระดำกระด่างอะไรเนี่ยมันก็ดูเรียบไปอะค่ะ แห้งเลยนะคะสีชัดนะคะความปกปิดในเวลาเราแท็บลงไปบนหน้านี้ปกปิดได้เลยนะคะ เกลี่ยง่ายเกลี่ยง่ายมากถือว่าเขาทำออกมาได้ดีเลยนะทำให้หน้าเราดูเนียนเรียบขึ้นตัวนี้น่าจะเหมาะกับคนที่ ต้องการความรวดเร็วในการแต่งหน้าการปกปิดที่อยู่ประมาณไม่ต้อง full coverage มากเราไม่ได้ไปงานรับปริญญาไม่ได้ไปงานกลางคืนหรืออะไรก็คือหน้าธรรมชาติธรรมชาติสบายๆนะคะ everyday look ได้หรือว่าไป เที่ยวเล่นถ่ายรูปได้นะตัวนี้นะตัวนี้เนี่ยรองพื้นเนื้อค่อนข้างเหลวนะคะแต่ให้ความปกปิดที่ดีนะแต่รองพื้นค่อนข้างเหลวก็จะทำให้เราเปลืองในการเกลี่ยนิดนึงเพราะว่าเมื่อกี้พี่ภัคก็บีบประมาณ สามสี่ บีบแล้วเหมือนกันนะ ห้ามิลลิลิตร นี่พี่ภัคคงใช้ไปประมาณสอง สองมิลลิลิตรแล้วแหละนะเดี๋ยวพี่ภัคขอตัวไปแต่งหน้าก่อนอยากรู้เหมือนกันแหละค่ะว่าระหว่างที่เราแต่งหน้าเนี่ยเรารอให้เขาเซ็ตกับหน้าแล้วเนี่ยเขาจะ drop ไหมหรืออะไรไหมนะเดี๋ยวมาแป๊บเดียว พี่ภัคก็ได้ไปแต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะระหว่างที่แต่งหน้าเนี่ยพี่ภัคใช้เวลาไปประมาณสิบนาทีได้ก็ เราได้เห็นความเซ็ตหน้าของเจ้ารองพื้นตัวนี้เยอะอยู่พอสมควรนะคะรองพื้นตัวนี้เนี่ยอันดับแรกเลยคือทาลงไปบนหน้าแล้วเนี่ยนะคะเกลี่ยง่ายและแห้งไวมากมากค่ะต้องขอย้ำว่าแห้งไวมากๆค่ะแต่ในความแห้งไวนั้นเนี่ยเขายังคงความให้ให้เห็นว่า glow glow อ่ะมันเป็นความ matte ที่เขาทิ้งความแบบฉ่ำๆไว้อ่ะถ้าเรามองนะคะว่ามันคือสมมุติว่าอ่ะเอายังไงดีอ่ะจะอธิบายยังไงดีอ่ะถ้าเรามองเนี่ยเราจะเห็นความฉ่ำนะเราจะรู้สึกว่าเอ๊ะหน้าเงาหรือเปล่าเป็นรองพื้นที่ให้ความฉ่ำความมันนิดๆหรือเปล่าแต่ไม่ใช่นะคะเขาให้แสงที่ดูเงานะแต่ถ้าเอามือลูบไปเนี่ยก็คือ matte เลยนะคะและตัวนี้ พี่ภัคบอกเลยว่าเหมาะสำหรับคนหน้ามันผิวหน้าผสมผิวหน้ามันนะเพราะว่าพอเวลาเขาเซ็ตหน้าเนี่ยเออมันก็ให้ความรู้สึกแห้งสบายนะคะส่วนคนที่มีผิวหน้าแห้งนั้นต้องพึงระวังนิดนึงซึ่งณณวันนี้นะคะที่พี่ภัค test เนี่ยหน้าพี่ภัค เริ่มแห้งออกแห้งมากๆเลยก็อาจจะแบบพี่ภัคบำรุงไม่พอพักผ่อนไม่เป็นเวลาอะไรเงี้ยคะผิวเลยแห้งแบบแห้งเป็นแบบเป็นขุยขึ้นมาเลยนะคะถ้าคนที่มีผิวแห้งที่จะใช้รองพื้นตัวนี้อาจจะต้องมาร์กหน้าก่อนก่อนแต่งหน้าเลยก็ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะคะก็คือตรงปากพี่ภัคเนี่ยแห้งแล้วก็เป็นขุยก็คือพอแห้งกับแห้งมาเจอกันก็แห้งเข้าไปใหญ่เลยค่ะมันดูก้นกล้านไปเลยนะคะก็ถ้าคนที่มีผิวหน้าแห้งมากถ้าคุณบำรุงเพียงพอก็แนะนำให้ใช้ค่ะแต่ว่าถ้าคุณแบบผิวหน้าแห้งมากนะตอนนี้นะช่วงเวลานี้บำรุงยังไงผิวก็ยังแห้งอยู่ก็อาจจะต้องมองข้ามกับเจ้ารองพื้นตัวนี้ไปก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเขาจะคุมมันและติดทนบนใบหน้าตามคำเคลมของเขาไหมเดี๋ยววันนี้พี่ภัคไปหลายที่เลยเดี๋ยวเรามาดูกัน มาค่ะพี่ภัคก็ไปทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้เวลาเกือบจะห้าทุ่มแล้วเรา ผ่านการทดลองเจ้ารองพื้นตัวนี้มาเนี่ยพี่ภัคแต่งหน้าตั้งแต่บ่ายโมงนะตอนนี้กินเวลามาสิบชั่วโมงแล้วนะคะพี่ภัครู้สึกว่ามันเกินเบอร์ไปนิดนึงนะการทดลองนะพี่ภัคกะว่าจะทดลองสัก หกถึงแปด ชั่วโมงแต่ว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วมันมาสิบชั่วโมงแล้วเรามาดูกันค่ะว่าหน้าของพี่ภัคนั้น มันแค่ไหนเขาจะคุมมันได้มากน้อยขนาดไหนสมคำเคลมหรือเปล่านะคะต้องบอกก่อนว่าพี่ภัคเนี่ยยังไม่ได้ซับหน้าเลยนะคะแม้แต่นิดเดียวนะคะแม้แต่น้อยนะคะวันนี้ไปนั่งกินข้าวแกงริมทะเลมาด้วยนะเออแต่แป๊บเดียวนะหน้าก็ เดี๋ยวมาดูกัน อันเนี้ยที่เห็นความเงาเนี่ยนะเดี๋ยวให้ดู ใช้กระดาษพี่ภัคเป็นคนไม่ไม่ค่อยหน้ามันอ่ะพี่ภัคก็เลยเป็นคนที่ไม่ค่อยใช้กระดาษซับมันนะคะเรามารีวิวรองพื้นคุมมัน ที่ <laughs> ดำเนินงานโดยคนผิวแห้ง มันจะได้เรื่องไม่หว่า <laughs> นะคะ ให้ดูให้ดู จะบอกว่าก็คุมมันได้ได้อยู่ในในระดับหนึ่งเลยนะคะได้ในระดับดีเลยทีเดียวนะคะก็ น้ำมันอยู่แค่นี้ ก็ส่วนมากเนี่ยจะอยู่บนจมูกของเรานะคะสำหรับพี่ภัคเนี่ยพี่ภัคว่ารองพื้นยังติดหน้าอยู่ค่อนข้างดีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะคือดีเนียนแน่นแล้วก็มีความเซอร์ไพรส์หนึ่งอย่างของเจ้ารองพื้น sis to sis ตัวนี้เลยก็คือ เป็นรองพื้นเนื้อ matte ที่ทาแล้ว ให้ มองเห็นว่ายังมีความชุ่มฉ่ำอยู่ชุ่มๆหน้าหน้ามีความแบบหน้าสุขภาพดีหน้าชุ่มชื่นอยู่นะคะไม่น่าเชื่อนะว่าความชุ่มชื่นกับความ matte เนี่ยมันจะเข้ามาอยู่ด้วยกันได้ซึ่งตัวเนี้ยเขาทำออกมาได้ดีเลยเขาทำออกมาได้แบบเออพี่ภัคว่าคนทำเนี่ยเก่ง <laughs> แต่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 สำหรับคนผิวแห้งหรือว่าคนที่ มีปัญหาดูแลผิวหน้า ยังไม่ดีพอยังมีความแห้งยังมีความเป็นขุยหรืออะไรอย่างเงี้ยถ้าจะใช้ตัวนี้เนี่ยนะคะถ้าเราบำรุงไม่ดีอย่าเพิ่งหยิบมาใช้เพราะว่าไม่อย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้นะ ให้ดู นะพี่ภัคนะเนี่ยพอจะแห้งถ้าใครมีปัญหาผิวแห้งจะรู้เลยนะคะ <laughs> เอาลงรองพื้นตัวนี้ก็คือไม่รอดค่ะยังไงก็ไม่รอดนะคะ ถ้าให้พี่ภัคให้คะแนนเนี่ยพี่ภัคจะให้คะแนนอยู่ที่ แปดเต็มสิบค่ะจริงๆแล้วพี่ภัคอยากให้คะแนนเยอะกว่านี้นะคะแต่แอบติดอยู่นิดนึงก็คือ เจ้ารองพื้นแอบแห้งเร็วไปนิดนึงแห้งเร็วแห้งเร็วก็ตั้งแต่ใช้รองพื้นมาพี่ภัคว่าตัวนี้แห้งเร็วสุดๆไปเลยอะแบบเซ็ตเร็วแห้งเร็วเลยนะคะส่วนส่วนอื่นพี่ภัคชอบนะเนื้อดีเกลี่ยง่ายใช้นิ้วเกลี่ยได้ finish ออกมาเป็นเป็นเหมือนแป้งเลยเหมาะสำหรับคนที่ต้องการควบคุมความมันด้วย ก็ดีค่ะนะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะพี่ภัคก็ต้องขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปวิดีโอหน้าพี่ภัคจะมารีวิวอะไรจะพาไปกินอะไรหรือว่าจะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ แต่ว่ายังปกปิดได้ดีเลยค่ะ